นะ ก็สั่งสมประสบการณ์เนาะ สั่งสมประสบการณ์ ผมอายุเท่านี้พรรษาเท่านี้เนี่ยยังอยู่ใน โอ้ซอกหลืบทางใดบุนะ ยังไม่กล้าเด้ยังไม่กล้ายัง อันนั้นอยู่ <coughs> ซึ่งก็ธรรมะมีหมายมากหลากหลาย อย่างแต่ว่าพี่น้องเฮาเนี่ยคือสิจำบ่ได้เนาะมันหลายอย่างเด้เนาะ หลายอย่างก็เลย มันก็อยากจำนะยากอยู่แล้วลักษณะนี้ต้องไปศึกษาเองในพระไตรปิฎกถ้าจะให้จำนี่จำไม่หมด ตั้งใจว่าจะจำแต่ว่า มันจำบ่ได้เด้เนาะ แต่ว่าเอาในเรื่องการให้ทาน โดยที่ตั้งพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย ของกินของทานเฮา เจตนาของเฮาบริสุทธิ์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติอันนี้ถือว่าครบสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่า <coughs> ถ้าเอาเป็นแบบของสัตตบุรุษจริงๆนี่ ทานของสัตตบุรุษท่านบอกว่า เอาอยู่ห้าอย่างเนาะห้าอย่างน่าจะจำได้ข้อใดข้อหนึ่งแต่ว่ามันก็อยู่รวมอยู่ในอันเดียวกันนะ ที่ว่าวัตถุเจตนาและก็ผู้รับ อันเดียวกัน ท่านบอกว่าหนึ่งให้ทานด้วยศรัทธาคือกันเนาะ ศรัทธาคือความเชื่อเฮาเชื่อว่าทำดีได้ดีทำบุญก็ได้บุญจึงมาให้ทาน สองให้ทานด้วยความเคารพ เคารพตัวเนาะน้อมถวายภาวะ ด้วยความเคารพ สาม ให้ทาน ตามกาลเวลาอันสมควรเมื่อถึงเวลาฤดูปฏิบัติธรรมเราก็มาเฮ็ดร่วมกัน ขึ้นปีใหม่ เมษาเข้าพรรษามาฆวิสาขะอาสาฬหะ เหล่านี้ พี่น้องเฮ็ดอยู่ตลอดแล้วก็ ทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องได้ทำอยู่แล้วข้อที่สาม ข้อที่สี่ ให้ทานด้วยมีจิตอนุเคราะห์ กะกะแบบที่เพิ่นว่านั่นแหละนะพระสงฆ์สามเณร บ่ได้หุงหาอาหารเอง อันนี้ก็คือจิตอนุเคราะห์ได้ จิตอนุเคราะห์เพราะว่ามันต้องเป็นไปตามลำดับเนาะอย่างอย่างหลวงพี่มหาเพิ่นว่านั้น มุ่งตรง จุดหมายปลายทางคือพระนิพพานแน่นอนนิพพานะปัจจโยโหตุเฮาปรารถนากันสู้คู่สู่คนเลย แต่ว่าการจะเดินทางไปนี่ มันบ่แม่นว่าสิฮอดได้เนาะต้นทุนของการเดินทางผู้ลางคนมีปัจจัยหลายก็เดี๋ยว ซื้อเครื่องบินส่วนตัวเดินทางไป รอบโลก รอบโลกก็ยังได้ แต่ว่าคนบ่มีเงินได้บ่เนี่ยคนบ่มี ก็ต้องค่อยๆสั่งสมสะสมไปเรื่อยๆซะก่อนก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ว่าแต่บ่ออกนอกทางก่อนเนาะสุดท้ายก็คือ ให้โดยไม่กระทบตนและผู้อื่น อ อยู่ใน อันนั้นพี่น้องทุกท่านทุกคน ก็ อยู่ในห้าข้อนี้หมดเลยเนาะสุผู้สุคนเนาะ ก็ ถือว่าครบพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้ามีโอกาสก็จังไปศึกษาหรือว่า บ่ได้ศึกษาก็บ่เป็นอย่างพี่น้องญาติโยมรักษาใจสุดท้ายจริงๆรักษาจิตรักษาใจของเจ้าของ เบิ่งเจ้าของ เอ่อไม่ให้มันหลุดเนาะ ส่วนมากไม่อยากหลุดได้แม่นบ่ หลุดก็ดึงขึ้นมา เอ่อวันนี้ก็พี่น้อง อ่านอกจากพี่น้องบ้านท่าบ่อของเฮากะพี่น้องบ้านคำเปียเนาะ บ้านคำเปีย บ้านปากอูน บ้านไหนเนาะ บ้านเอื้องแม่นอเห็นแวบๆเนาะคือสิแม่นพี่น้องบ้านเอื้องแล้วก็หลายๆบ้านเนาะที่มา ร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกับคณะครูบาอาจารย์ เอาเอาบุญนำกันเนาะอย่าลืมวันที่ยี่สิบสองเด้อวันบุรพาจารย์ ตามกำลังศรัทธากะเฮ็ดตนเฮ็ดอย่างและอาตมาภาพก็คือสิพร้อมกับทาง คุณพ่อสุนทรคุณแม่วันเพ็ญก็สิตั้งต้นเด้ ตั้งต้นเด้อย่างน้อยกะ ว่าสิจกหลายซะว่าเนาะ เอาให้ได้จักหมื่นซะเนาะ โอ้สิบ่มาได้หั่น <laughs> เฮ้ยออกผู้เดียวโลดเข้าไป <laughs> เอาคนละครึ่งก็ได้สั่น อ่า อ่าก็ในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาเด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะเอาเอาทั้งสองแบบเลยเนาะแบบที่เพิ่นว่านั่นแหละ อ่าอย่างสุดท้ายก็คือนี่แหละโบต้องมีอนาคตอนาคตก็ดีนะ เอาทั้งหมดเลย อ่า เอาตามความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสุขคนเด้อ อานิมนต์ยะถาครับ
ยะถาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัญจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต ภวัตวันตราย
โย
สุขี เทคายุโกภวะอภิวาทนาสิสเนจังวุธัมปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโทภระโท ติโร วันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตา
เม
ทา เว สุขังโส อธิคาชติอายุงทัตตวาภรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโท เท คาโยยาสวาโห ติยะทยาทุปปัจจติ ติภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง
รัง
ตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต อิมินาปุญญังกัมเมนะอุปปัชฌายคุณุตตราจาริโยมภาการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโรก ราชเทวตายโมมิตามนุสสจมัจฉตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุเขโหนตุปุญญานิ ตานิเมสุขังจติเวทังเทนตุขิปังปาเปทโวมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาขิปาสุระเบเจวาตันหุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินา ธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายทัชชาโต
ภเว
ภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาราระปันตุโนกาสังกาตุญจวิริเยสุเมพุทธา
นิปาวโร
นาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อภิวาเทมิ
สวาก
ขาโต ภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
มิ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา
มิ